อยากอยู่สีอะไรครับ
บอกไปเลยอูไม่ต้องเกรงใจบอยพูดไปเลย
โอ้โห อูบอกว่าทำเต็มที่ทุกแมตช์จ้า
เอองั้นถ้าต้องเลือกจริงๆคุณอยากอยู่กับใครอ่ะ
เลือกจริง
ฮะ
เดี๋ยวแฟนคลับอยากให้อูอยู่กับบอยหรือเกสครับ
ส่วน
เกลียดอะไรผมนักหนา
คุณต้องหยุดหาแฟนคลับได้แล้วตอนนี้เออ
อ๋อเหรอ ต้องเลือกถามนะ
โอเคได้เดี๋ยวรอคุณอูดูว่าจะได้สีอะไร
เอออ่ะ
โอเคนะ จะถามน้องเซน
เอาเลยคุณเซนอยากอยู่สีอะไรครับ
ผมก็คิดอยู่ว่าผมอยากจะแช่แบบกินของหวานอยู่
เออ
แช่มันสบายกว่าอยู่แล้ว
อ่ะ ล้วงเลยดีกว่า
โอเค
ล้วงเลย
หนึ่ง สอง สาม
ล้วงเลยล้วงเลยล้วงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละกล่องทีละกล่องเอากล่องนี้ก่อนนะฮะกล่องนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอากล่องนี้ก่อนนะฮะ
โอเค โอเค เอาอูกันนะ
อูกับนิวอูกับนิวเอาอูหนึ่งสองสามยกครับ
ยกแล้วยกแล้วเหมือนกัน
นี่
โอ้เหลือเกิน
น้องเซน
โอ้โห ขบวนนี้เหมือนได้คุณนะ
เออ จริงบอย
ขบวนผม
บอยคุณรู้สึกไงบ้างตอนนี้
ดีใจกับแฟนคลับอูด้วย
โอเคไป